Stop limit order อันนี้อย่างเคสเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ว่าเรา short close เอาไว้นะครับ โดยตั้งเงื่อนไขตรงนี้ครับคล้ายๆเดิมแต่ว่าเลือกว่าตัว stop price เป็น 708 นะครับถ้า future series นี้ครับที่เราดูอยู่เนี่ย ราคา last เนี่ยเท่ากับหรือน้อยกว่านะครับคือเคลื่อนไหวในทิศทางที่ลงมาเรื่อยๆแล้วเท่ากับหรือน้อยกว่า 708 เมื่อไหร่ปั๊บ ให้ส่งคำสั่งเนี้ยนะครับก็คือ sell close นะครับ5สัญญาที่ราคา ที่เรารับได้ ถือว่าอันนี้คือเป็นราคาที่นักลงทุนรับได้คือต้องการจะ limit loss ตัวเองไว้ที่ 708 นะครับแต่ความเสี่ยงก็คืออะไรครับ ความเสี่ยงก็คือว่า ถ้ามันถึง 708 แล้วกลายเป็นจุดนี้ หลุดแล้วหลุดลงไปค่อนข้างแรงครับ มันจะกลายเป็นว่าหลุดไปแล้วออเดอร์ที่เราส่งตรงนี้เข้าไป ก็จะไปตั้งเป็น offer รอไว้ถ้าวันนั้นทั้งวัน มันไม่มีการหวนกลับของราคา future ขึ้นมาชน 708 ก็คือมา match กับราคาที่เราต้องการจะปิดสถานะ เราก็พอสิ้นวันเปิดคอมมาเราก็ยังมีตัวนี้อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ปิดสถานะเหมือนที่เราตั้งใจอันนี้มันถึงบอกว่า มันไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าเราจะปิดสถานะได้หรือ stop loss ได้อย่างที่เราตั้งใจนั่นเอง นะครับแต่มันก็เป็นตัวหนึ่งเป็นกลไกหนึ่งของระบบเนี้ย ที่สามารถจะทำให้มันเช็คเงื่อนไขแล้วส่งคำสั่งที่เราต้องการไปเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ นะครับ โอเคก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับก็คือตัวของ stop market order หรือ stop limit order ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับบางคนอาจจะเอา apply ใช้ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นการ stop loss ก็ได้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้า เบรกจุดนี้แต่ว่าเบรกไปที่800จุด ก็คือตั้งเงื่อนไขตรงนี้ครับ คือถ้าตรงนี้มากกว่าหรือเท่ากับ800ตอนที่มันเบรกขึ้นมาทะลุ800เมื่อรอบที่ผ่านมาครับ แล้วให้ buy open ตาม ก็คืออย่างนี้คือว่าเราตั้งเงื่อนไขว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เราต้องการจะเปิดสถานะถ้าผ่าน800จุด ก็ได้ก็ตั้งเงื่อนไขว่า future ที่เราสนใจเนี่ยครับ ถ้าราคา last มากกว่าหรือเท่ากับ800ก็ให้เรา buy open future ที่เราสนใจจำนวนสัญญาที่เราต้องการเปิดแล้วก็ราคากำหนดไว้หรือว่าจะเป็น market ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการที่ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อที่ได้กำหนดจุดที่เราจะเข้าตลาดก็ทำได้ ใช่ครับมัน คืออย่างเนี้ยถ้าเกิดการจับคู่เนี่ยนะครับอยู่ที่ว่า อย่างเมื่ออย่างสองตัวอย่างแรกที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยใช้ในแง่ของ stop loss คำว่า stop loss นะครับก็คือว่าของเดิมมีสัญญาอยู่แล้วมีสถานะอยู่คือ long เปิด long ไปเนี่ยครับพี่ เปิด long ไปเนี่ยที่715ก็คือคิดว่า715มันต้องขึ้นก็คือน่าจะเป็น720 730แต่พอดีช่วงนั้นเนี่ย มันลง แล้วเราคิดว่าเรารับ loss ได้หรือว่าเรามีจุดออกจากตลาดก็คือ10จุดคือเราตั้งจุด cut ไว้ที่705จุด นะครับเราแอบตั้งเงื่อนไขว่าถึงจุดเนี้ย แล้วส่งสั่งไปเพื่อปิดสถานะเดิมที่เรามีอยู่อันนั้นคือการปิดสถานะเดิมที่เรามีอยู่ก็คือเป็นการ cut loss นะครับถ้าใช้ในเงื่อนไขแบบนี้ นะครับ คือครับผมทำได้ครับ เนี่ยครับก็คืออย่างที่ผมสมมติว่าของเดิมเรามีอยู่แล้ว เรามี long อยู่แล้วในพอร์ตนะครับ แต่ครั้งนี้ที่เราส่งไปโดยใช้เงื่อนไข stop market order เนี่ย มี2อย่างก็คืออย่างแรกเราต้องการจะ cut loss โดยเรา limit loss เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้าตลาดแล้วว่า loss ที่เรารับได้คือ10จุด นะครับดังนั้นที่เราต้องการจะ cut ก็คือจุดนี้คือ705สิ่งแรกที่เราต้องใส่เข้าไปคือนะครับ sell close ของเดิมที่เรามีอยู่ นะครับนี่คือของเดิมที่เรามีอยู่ บนเงื่อนไขของคำสั่งว่าจะเป็น market หรือจะเป็น limit ก็ได้ นะครับคำว่า market เนี่ยก็ค่อนข้างแน่ว่าเราน่าจะปิดสถานะได้ถ้าเงื่อนไขเนี่ยมันลงมาถึงตรงนี้แต่ถ้า limit เนี่ยอย่างที่บอกคืออาจจะปิดไม่ได้นะถ้าสมมติว่ามันลงมาแตะแล้วมันหลุดไปอีก อย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่ระบบมันให้เรามาก็คือว่าตรงนี้เป็นตัวที่ระบบจะเช็คเงื่อนไขว่า เข้าตรงนี้เมื่อไหร่ ถึงส่งตรงนี้ไปเพื่อทำการจับคู่ที่ตลาด พอถ้าเกิดจับคู่นี้ได้เมื่อไหร่ปั๊บ สถานะของเดิมที่พี่มีอยู่คือ715จุดเนี่ยพี่มีเปิด long ไป5สัญญาตรงนี้ ส่งไปปั๊บ match ที่ราคา market คือ sell close ไปเลยที่ราคา market ปั๊บ อันนี้คือของเดิมมี5เปิด long ไว้ ของตรงนี้คือเราทำการปิดของเดิม คือกลายเป็นว่าพอร์ตก็คือพอร์ตเราก็จะว่างทันที สิ่งที่เรารับมาคือเราสามารถเรารับกำไรได้แค่10จุดเรารับผลขาดทุนได้แค่10จุดก็คือเราเป็นการ cut loss โดยคำสั่งนี้มันก็ช่วยให้เราสามารถ cut loss limit ความเสี่ยงเราได้ในจุดที่เราตั้งใจเอาไว้ตอนที่เราเข้าตลาดแล้วนั่นเอง นะครับถ้าคำสั่งตรงนี้เกิด พี่นึกไว้ได้เลยครับว่าเราได้ cut loss ไปแล้ว ถ้าคำสั่งนี้เกิด นะครับแต่ถ้าคำสั่งนี้ไม่เกิดกลายเป็น705รับอยู่ แล้วมันราคาฟิวเจอร์มันหวนกลับเข้ามายืนที่715ได้อันนี้พี่อาจจะใช้จุดนี้ เป็นจุดว่าถ้าไม่ลงต่ำกว่านี้ เราก็จะถือ นะครับแล้วถ้า พี่ก็ถือสมมติว่าตรงนี้อันนี้ผม cap มาตั้งแต่ต้นปีกลายเป็นตอนนี้จะ900แล้วกลายเป็นคนนี้ก็อาจจะได้กำไร ไปเยอะแยะไปเลยก็ได้ แต่แน่นอนครับไม่มีใครทราบถึงตรงเนี้ยที่ครับข้อมูลมาในอดีตเนี้ยก็คือข้อมูลในต้นปีก็ไม่มีใครทราบว่าถึงจุดนี้ตลาดจะมี action ในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเครื่องมือพวกนี้ครับมันก็จะช่วยว่า เราสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ก็ได้นะว่าเราให้ ส่งสั่งแบบมีเงื่อนไขโดยการที่ถ้าถึงเงื่อนไขที่เรา ระบุเอาไว้แล้วคำสั่งตรงนี้ถึงจะถูกส่งไปคำสั่งลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราสามารถที่จะ cut loss ได้ นะครับในจุดที่เราต้องการ ครับแต่ถ้าตรงนี้อย่างที่บอกว่า705มันไม่ลงมาแตะเงื่อนไขนี้ก็ยังไม่เกิด นะครับ สิ้นวันคำสั่งนี้ล้างนะครับก็คือล้างเหมือนทั่วไปเลยก็คุณจะต้องมาตั้งใหม่ ใช่ครับ ตัวสุดท้ายของ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปพักกันนะครับก็คือ Public Order นะครับมันก็เหมือนกับว่า เวลาที่เราต้องการจะส่งสั่ง ตั้งซื้อหรือตั้งขายในจำนวนที่มากๆครับเป็นล็อตใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นต้องการจะ เปิด long 50 สัญญาอย่างเงี้ย SET 50 Index Future เงี้ยครับคือบางทีอาจจะไม่อยากจะให้โชว์เยอะขนาดนี้เพราะสังเกตดูว่าเนี่ยอย่างมากสุดเป็นแค่10เอง แต่เราอยากจะเปิด50แต่เราอยากจะให้มันโชว์ทีละ10อย่างเงี้ยครับเราก็จะใส่ตรงเนี้ย ก่อนสมมติว่าเราใส่พวกนี้ไปนะครับอาจจะ50นะครับสมมติเราไม่ได้ใส่เงื่อนไข stop นะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยก็คือ public volume นะครับ ตรงนี้อาจจะใส่ที่50นะครับ volume ที่ต้องการจริงๆทั้งหมด50แล้วเราต้องการให้โชว์ทีละ10ก็ทำได้ แต่เงื่อนไขมีนิดเดียวครับว่าตัว public volume เนี่ยต้องส่งคำสั่งต้องใส่ตรงนี้อย่างน้อย10ต่ำกว่านี้ไม่ได้ ก็คือถ้าต่ำกว่า10มันจะถือว่ามันน้อยกว่าการที่จะทำ public แล้ว นั่นเอง โอเคก็ ถึงตรงนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เราก็มารู้แล้วว่าในส่วนการ คำสั่งการซื้อขายมันมีแบบไหนบ้างซึ่งค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราอาจจะมีแนะนำนะครับในตัวของเว็บไซต์ KGI รวมถึงเครื่องมือต่างๆบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่นักลงทุนที่ มีบัญชีกับ KGI นะครับสามารถที่เข้าไปดูนะครับข้อมูลต่างๆแบบนี้ได้นะครับแล้วก็รวมถึง อาจจะเป็น part ที่เกี่ยวกับเนื้อหาแล้วก็จะเป็นในส่วนของทางคุณแชมป์นะครับอาจจะมาแลกเปลี่ยนในส่วนของ ระบบเทรดที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นช่วงแรกเลยก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะมาแนะนำตัวระบบเทรดของ KGI ตัวใหม่ นะครับโอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวพักเบรกกันสัก10 นาทีเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมานะครับ อันนี้จะมีเบรกอยู่ทางด้านหน้าห้องแล้วครับ พักผ่อนอิริยาบถ